วันนี้มากราบขอพร เสด็จเตี่ยนะคะ ที่ศาลปราณบุรีซึ่งอยู่หน้าปากอ่าว แล้วก็มีคนมาชมเยอะตรงข้ามทะเลด้านนี้ โอ้หันอย่างรวดเร็วเลย ทางนี้ค่ะ กวาดศาลสะอาดแล้วกราบแล้ว ไหว้สวายสักการะแล้วนะคะ หันมามองด้านทะเลนิดนึง นี่ทะเลปราณบุรีแล้วก็มีเรือให้ขึ้นไป ได้ด้วย ก็ มีหนุ่มสาว เจ้าของร้าน Two Bed Coffee Machine กำลังทำความสะอาดกวาดอยู่หน้าศาลถนนทุกสายสะอาดเตียนเลย ตรงนี้ค่ะ สาธุอมรอนุโมทนาบุญด้วยนะ มาทำความสะอาดศาลขอให้ร่มเย็นเป็นสุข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 ด้วย
มันเป็นหน้าที่ของทหารครับ เราต้อง
หน้าที่ของทหารต้องดูแล
ให้สถานที่สมเกียรติครับ
นี่มีเรือก็ทำอะไรคะเรือตรงนี้
น่าจะเรือตำรวจน้ำนะครับไม่ทราบเหมือนกัน
นี่หน้าอ่าวนะคะ ที่นี่มีเจอคนมาไหว้แล้วก็บอกว่าใครขอพรอะไรก็จะได้ตามนั้นเสมอ ทรงพระเมตตาให้พร วันนี้เราก็มากราบแล้วมาขอพรให้ทุกท่าน ขอชมนิดนึงตรงนี้นะคะ แล้วก็มีศาล อันนี้ก็ Petch Mada Channel โดยมาดาเพชรนะคะ กราบเบื้องพระบาทแล้วก็ขอพรเสมอมาแล้วก็ทรงพระเมตตา ให้พรเห็นเรือเห็นทะเลมีความสุข ขอให้ราชนาวีไทยจงรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองประเทศชาติก็รุ่งเรืองก้าวหน้าลูกหลานไทยเป็นสุขเป็นสุข ใต้ร่มพระบารมี สาธุ ค่ะนี่ค่ะ Petch Mada Channel มาดาเพชรนะคะ เจอกัน Petch Mada Channel นี่ค่ะทางนี้นะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่าน วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะมืดแล้ว ให้ดูนิดหนึ่งรอบๆศาลอยู่ด้านโน้นทะเลอยู่ด้านล่างตรงข้ามกัน นะคะนี่ ก็คนที่ เป็นคนที่เคารพ เสด็จเตี่ยพระองค์ท่าน มาทำความสะอาดศาล มากวาดมาสักการะแล้วขอว่ามีคุ้มครองทุกคนนะคะนำพรมาให้ทุกท่านสาธุ สาธุสาธุอมชุมพรจุติ อิทธิการนังสุขโขนโมพุทธายะนมปะทะจะภักกสะมะอะอุโอมชุมพรจุติ อิทธิการนังสุขโขนโมพุทธายะนมปะทะจะภักกสะมะอะอุโอมชมพรจุติ อิทธิการนังสุขโขนโมพุทธายะนมปะทะจะภักกสะมะอะอุสาธุค่ะ